มะน้อย ขี่ดีๆขี่ดีๆนั่งดีๆนะ แม่จอดรถไว้ก่อน นิ่งนิ่งนิ่งมิ่งมิ่งมิ่งจะรอใครมิ่งจะรอพี่เลิฟเหรอ ขี่ภาพสองเลยบอ
ไป
มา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 
ไปโรงเรียนนะมิ่งนะมิ่ง ไป
ไม่แม่รถแม่ล่ะ
รถแม่จอดไปนู่นแล้ว
ทำไมไม่เอามา
แม่เอามาไม่ได้ ขี่มาไม่ทันน้องเกื้อ เออจะเพิ่นเบิ่งเพิ่นยานย่านแม่แซงเลยนี่
แม่ไม่ขี่รถลังแรง
โอ้แม่ไม่ขี่แรงๆหรอก
ไป
กลัวตกถนนเหรอ
ครับ
ไป ก็แซงไปใส่
น้องควรสั่งบ่หนีบนวลสั่งบอกว่าไปเลยครับไปเลย แมน
ไป
เอาตามใจวัยรุ่น คือยางแล้วแทน นาทีเดียวหอดโรงเรียนแล้ว บ่ได้หอด8 นาทีเลย นาทีเดียวหอดโรงเรียนแล้ว
เอ้ย
เพื่อน
ยางกลับขึ้นกันบ่ ยางกลับขึ้นกัน
ไปไหนเพื่อนพี่เลิฟล่ะ
เพื่อนพี่เลิฟอยู่ไหน
จะคุณเดินเหรอ
มาเด้อมาเด้อมิง
ไปทางไหนล่ะพ่อเฮียพี่
อย่าเฮาอย่าเฮาอย่าเฮา จะต้อนรับ โอ้ เจ้าของโรงบ้านยังไม่อยู่ครับเจ้าของบ้านไม่อยู่ครับ ลงก่อนครับลงก่อน ลงโอ้ยหลานหลานหลาน พี่หลงพี่หลง
ลงมา ลง ลง ลงมา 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 เหยียบขาข้างลงมาสูงลงมาเหยียบสูง สูงสูงสูง
เออ มา น้องออกมาทางไปข้างหน้าก่อน ออกมานู่นไปหาพี่เฟิร์น มาโรงเรียนแล้วครับมาโรงเรียนแล้ว โอ้เจ้าคือบอตัวยู่มานำอยู่
ผู้ขอเอาไว้นี่แล้วมันหายอยู่เราหัวหน้าเขาแก่ไปอยู่เรา
อะไร รถอะไร รถสเล้งห่อข้าวก็อยู่นู่นกลางทาง
ถอยมา
ถามกันแบบว่าพี่เลิฟพี่เลิฟ เอา พี่เลิฟพี่เลิฟคือมาโรงเรียนตาเศร้าแท
มันห้วานฮะมันทำไมมา
แน่
พูดไหม เอา
เอา อ้วนผอม อ้วนผอม เอามาใกล้กันแล้ว อ้วนผอมมาใกล้กันแล้วจะเป็นยังไง คนมาตาเศร้าเนาะมาตาเศร้า มาตาเศร้ามากินข้าวบ้านเพิ่น อ้วนเอ้ยหุงข้าวไป อ้วนหุงข้าวไป ทักทายกันทักทายกันคือมาตาเศร้าแท้พี่เลิฟคือมาตาเศร้าแท้ มาตาเศร้าแท้ นอนบ่หลับว่าเมื่อคืนนอนบ่หลับว่า คิดฮอดโรงเรียนว่าบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว พี่เลิฟแขวเจ้าคือน้อยแท้ แต่เห็นว่าเขาเงื่อนฉันจนว่าหมด อย่านะอย่านะ อย่านะเลิฟ อย่านะ พร้อมอย่านะ อ้วนบอกว่าอย่านะอย่านะ อารมณ์บดีขึ้นหน้าตานะพี่เลิฟนะ เลิฟบอกว่าโอ้ยอยาก เอ้ยแม่นะลูก อยากหยอกเนาะเป็นตาหยอกเนาะเอาผู้เพิ่นเป็นตาหยอกเนาะ ให้หยอกแน่เป็นหยัง ผู้เพิ่นเป็นตาหยอกเนาะ เอาง่ายรถแล้วรถ
เอา
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ ย้ายตำแหน่งแล้วครับย้ายตำแหน่งย้ายโต๊ะแล้ว คนน้อยก็คือจังดื้อแท้ น้องเกื้อสวัสดีครับหรือยัง
ครับทำเรืออยู่
ไม่น้องเกื้อต้องสวัสดีดีๆครับ
ทำเรืออยู่นะ
ทำเรืออยู่เหรอ
ใช่ทำเรือในน้ำมัน
ใครพาพี่เลิฟมา หนูเหรอเก่งจังเลย เอาแล้วครับหาวแล้วครับหาวแล้ว ขาเงาบ่ได้มาหลายมือ คิดหอดมูครับคิดหอดมู น้ำบ่ท่านอาบครับมันสีเย็นๆยามมื้อเช้า แม่แม่อ้วนครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่เลิฟด้วยนะครับ มาซอยกดไลค์กดติดตามให้ได้เครื่องอ้วนแน่ ตอนนี้ก็ซ้ำกันแล้วแต่ว่าเอาเครื่องนึง <laughs> เอาอีกเครื่องนึง <laughs> แม่นบ่อ้วนสองคือกันแม่นบ่อ้วน อ้วนผม
ไม่ต้องมาโพด ต้องบอกกับโพด
มันเคยกำลังใส่เองกระทะที่สองอ่ะ
ฮะ
ถูกไป บอกว่าข่อยกำลังใส่กระทะที่สองอ่ะ
อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับช่องพลาย เลิฟด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับผมบายบายอ้วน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 เออถึงถึงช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 ึงเออถึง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 เออ เฮ้ยอารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดี